นิทานธรรมเรื่อง ยอมกราบเณร เณรน้อยสอนธรรมพระนักเทศน์เปรียบไปแล้วก็ไม่ต่างจากสอนหนังสือสังฆราชเท่าไหร่นัก ยิ่งในสมัยปัจจุบันยิ่งแล้วดูไม่เหมาะสมอะไรละเพราะใครๆก็รู้กันว่าพระนักเทศน์นั้นล้วนแต่เป็นผู้ศึกษามาก ได้ยินได้ฟังมามากยิ่งทุกวันนี้พระนักเทศน์มักเป็นมหาเปรียญผู้ช่ำชองชำนาญการศึกษาพระสูตรโดยส่วนมาก อย่างน้อยก็เป็นนักธรรมเอกมีพรรษายุการล่วงมาได้หลายการฝนใครบังอาจมาสั่งสอนพระนักเทศน์นับว่าอาจหาญไม่รู้ฟ้ารู้ดินทีเดียวยิ่งในความรู้สึกของชาวบ้านนอกด้วยแล้วจะยกย่องพระมหาเปรียญไว้สูงมากจนบางคนออกจะนับถือเกินจริงไปว่าใครได้บวชเรียนเป็นมหาเปรียญมาแล้วต้องรู้หมดเป็นหมดเก่งหมด ไม่มีข้อยกเว้นจึงทำให้มหาที่ไม่ค่อยเก่งสมคำเล่าลือต่างต้องพากันเก็บเนื้อเก็บตัวไม่กล้าประกาศความเป็นมหาของตนเองนัก ความที่พระได้รับการยอมรับเป็นหัวหน้าชุมชนหรือพระมหาได้รับการยอมรับเป็นผู้เก่งนี้บางทีมันก็เป็นโทษแก่ผู้เป็นมหา หรือพระที่สึกออกมาเป็นฆราวาสในภายหลัง ยิ่งผู้ที่บวชนานๆเป็นสิบสิบปียิ่งพบปัญหามากปัญหานั้นคือการจมไม่ลงทิฏฐิมานะมันสูงอย่างที่เขาว่ากันว่า ทิฏฐิพระมานะกษัตริย์นั่นแหละ โถลองคิดดูเถิดเมื่อเป็นพระใครๆก็เคารพนบนอบหาผู้ขัดใจบ่มิได้พอเปลี่ยนมาเป็นชาวบ้านแล้วจะให้เปลี่ยนมายอมคนอื่นทุกอย่างนั้นออกจะยากของมันเคย มันฝังใจนะจึงมักมีคนกล่าวขวัญถึงอดีตพระบวชนานอยู่เสมอว่าผู้ที่สอนยากที่สุดมีสองประเภทคือครูและพระ และอาจรวมถึงทิศที่เคยบวชมานานด้วย ผมก็คนหนึ่งละที่เป็นทั้งอดีตพระที่บวชมานานมากทั้งอดีตพระมหาที่ได้รับการชูฮกจากผู้อื่นอยู่นานก็อาจจะเห็นพ้องกับข้อกล่าวหาดังกล่าวอย่างน่าชื่นอกระทม เคยสนทนากับผู้ที่เป็นครูสอนคนอยู่นานๆเขาก็ว่าเขาดื้อไม่แพ้พี่มหาเหมือนกันนะ ถ้าท่านมหามาได้ภริยาเป็นครูแล้วยังนึกไม่ออกว่าใครจะยอมให้ใครสอนหรือคงแบ่งภาควิชาแบ่งความรับผิดชอบผลัดเปลี่ยนกันเป็นผู้สอนผู้ฟังบ้างก็ไม่รู้ แต่ถ้าจะหลับหูหลับตาทายก็ต้องว่าท่านมหาถูกครูสอนทุกวัน แต่ถึงพระนักเทศน์ส่วนมากหรือพระมหาส่วนมากจะมีมานะทิฏฐิสูงถือว่าข้าเก่งข้าแน่อยู่ผู้เดียวแล้ว ก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่บ้างในบางกรณี ผู้ที่ได้รับการยกเว้นนี้มีนามว่าพระโพธิละบางท่านเขียนชื่อเป็นโพธิละ ซึ่งเป็นพระธรรมกถึกคือนักเทศน์ฝีปากคมคายในสมัยพุทธกาลพระโพธิละนี้เป็นสมญานามที่พระพุทธองค์ทรงเรียกเย้าท่านพระนักเทศน์ผู้นี้มีความหมายว่าใบลานเปล่า ท่านเป็นผู้ทรงจำพระไตรปิฎกคือคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนาสั่งสอนใครไว้ที่ไหนท่านจำหมดแล้วสอนพระอื่นๆต่ออีก เพื่อท่านเหล่านั้นจะได้นำไปปฏิบัติหลักการปฏิบัติกรรมฐานเป็นอย่างไรอริยสัจอริยมรรคมหาสติปัฏฐานศีลสมาธิปัญญา กุศลอกุศลท่านสามารถนำมาเทศขยายความเป็นที่ชื่นชอบของผู้ฟังยิ่งนัก แต่ตัวท่านเองนั้นไม่เคยนำความรู้ที่สอนผู้อื่นนั้นมาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ เพื่อเปลื้องทุกโทษของตนออกจากสังสารวัฏ เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเรียกชื่อว่าใบลานเปล่าเป็นการเย้าท่านว่ารู้ธรรมมากเสียเปล่าแต่หาประโยชน์มิได้ที่พระพุทธองค์ทรงกระทำเช่นนั้นก็เพื่ออนุเคราะห์ช่วยพระเถระรูปนั้นนั่นเอง เพื่อให้ท่านเกิดความสะเทือนใจจะได้ประพฤติปฏิบัติเหมือนกับที่สั่งสอนผู้อื่น ดังนั้นทุกครั้งทุกแห่งหนที่พระศาสดาพบพระเถระรูปนี้ท่านจะเรียกว่าใบลานเปล่าเช่นใบลานเปล่าเธอจะไปเทศที่ไหนวันนี้ ใบลานเปล่าวันนี้ไปบิณฑบาตที่ไหนใบลานเปล่าเป็นไงสบายดีหรือ ใบลานเปล่าวันนี้ลูกศิษย์ไม่ถามถึงบ้างหรือมานี่ก่อนใบลานเปล่าไปก่อนเถิดใบลานเปล่า เมื่อพระเถระธรรมกถึกรูปนั้นลุกขึ้นเดินออกไปก็ตรัสว่าใบลานเปล่าไปแล้ว พระโพธิละคิดว่าเรารอบรู้พระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถาบอกธรรมแก่พระภิกษุสามเณรถึงสิบแปดคณะใหญ่ ขนาดนี้พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสเรียกเราว่าใบลานเปล่าเห็นจะเรียกเราเพราะความไม่มีคุณวิเศษมีฌานเป็นต้นเป็นแน่แท้ ท่านเกิดความสังเวชสลดใจเป็นอันมากจึงคิดว่า บัดนี้เราจะเข้าไปสู่ป่าแล้วบำเพ็ญสมณธรรมจึงจัดแจงบาตรและจีวร ออกไปแสวงหาที่วิเวกพร้อมกับพระที่เรียนธรรมจากตนเอง แต่ว่าท่านปลีกตนไปผู้เดียวเดินทางรอนแรมไปร่วมหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ จึงไปพบพระป่าคณะหนึ่งประมาณสามสิบรูปอาศัยอยู่วัดป่าแห่งหนึ่งจึงเข้าไปไหว้พระเถระผู้เป็นหัวหน้าคณะ ท่านขอรับโปรดเป็นที่พึ่งของผมเถิด ความที่ท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงขนาดว่าปลีกตัวหลีกเร้นห่างไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตรพระเถระเหล่านั้นก็ยังรู้จักดังนั้นพระเถระหัวหน้าอารามป่าจึงกล่าวว่า โอ้ท่านเป็นพระธรรมกถึกรอบรู้ทุกอย่างพวกเราเรียนรู้ธรรมจากท่านแทบทุกอย่างทำไมท่านจึงพูดแบบนั้นเล่าครับ ช่างเถิดครับท่านขอท่านเป็นที่พึ่งของกระผมเถิดครับพระโพธิละกล่าวขยันขยอ พระเถระในอารามป่าแห่งนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นจึงมีความคิดว่าพระรูปนี้มีมานะทิฏฐิเพราะอาศัยการเล่าเรียนมาก เห็นจะต้องถูกดัดสันดานเสียสิ้นพยศจึงจะยอมอยู่ในโอวาท ท่านจึงส่งพระโพธิละไปหาพระเถระที่มีพรรษารองรองลงไป แต่ละรูปก็พูดกับพระใบลานเปล่าแบบเดียวกัน แล้วก็ส่งไปหาองค์รองรองลงไปอีกจนในที่สุดก็ถูกส่งไปหาสามเณรน้อยอรหันต์ผู้ใหม่กว่าสามเณรทั้งหมดซึ่งกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ในกระท่อมน้อย พระโพธิละสิ้นพยศด้วยอุบายของพระอรหันต์เหล่านี้จึงไปนั่งไหว้สามเณรน้อยรุ่นลูกรุ่นหลานผู้บวชได้ไม่กี่พรรษากล่าวว่า พ่อเณรบัณฑิตจ๋าพ่อจงเป็นที่พึ่งแก่คนทุกข์เช่นกระผมด้วยเถิด โอ้ตายจริงท่านอาจารย์ทำไมท่านทำอย่างนี้ล่ะท่านเป็นพระอายุมากแล้วเป็นบัณฑิตเป็นพหูสูตรผมควรเรียนรู้ธรรมจากท่านจึงสมควรกว่านะขอรับสามเณรน้อยทำท่าตกใจ ช่างเถิดพ่อเณรขอท่านเป็นที่พึ่งของผมเถิด พระโพธิละกราบอ้อนวอนปลกปลกจึงต่างคนต่างก้มไหว้กันอยู่อย่างนั้นโดยไม่มีใครยอมใคร สามเณรจึงพูดว่าท่านอาจารย์ครับถ้าท่านสามารถอดทนต่อวาทคำสอนได้ผมก็พร้อมจะเป็นกัลยาณมิตรของท่านได้ขอรับ โอ้พ่อเณรผมขอสัญญาว่าจะยอมอยู่ในโอวาทของท่านทุกอย่างขอให้ท่านบอกผมเถิดครับไม่ว่าจะให้ขึ้นต้นไม้ลงน้ำลุยไฟไต่น้ำผมก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามทุกอย่างครับ สามเณรอรหันต์จึงชี้มือไปที่สระน้ำใกล้ๆที่พอมองเห็นแล้วกล่าวว่า ท่านขอรับท่านนุ่งห่มเรียบร้อยอย่างนี้แหละลองลงไปในสระน้ำดูทีจะได้ไหมครับ ฝ่ายพระโพธิละพอได้รับคำสั่งเช่นนั้นก็ไม่รีรอรีบตรงไปที่สระน้ำลงลุยน้ำด้วยจีวรและสังฆาติอันมีราคาแพงด้วยอาการสงบ พอชายจีวรจุ่มน้ำลงไปเท่านั้นสามเณรก็รู้ว่าพระเถระรูปนี้สิ้นพยศจริงๆแล้วจึงเรียกให้ขึ้นทันทีแล้วกล่าวอุบายธรรมสั้นๆอันเป็นแนวปฏิบัติธรรมแก่พระโพธิละว่า ท่านขอรับในจอมปลวกแห่งหนึ่งมีรูอยู่หกรูมีเหี้ยวิ่งหนีเข้าไปอาศัยในจอมปลวกนั้นตัวหนึ่งผู้ที่มีความประสงค์จะจับเหี้ยตัวนั้นต้องอุดรูเสียห้ารูแล้วขุดรูที่มันเข้าไปนั้นก็สามารถจับเจ้าเหี้ยตัวนั้นได้ในทวารทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั้นท่านจงปิดคือคุ้มครองรักษาไม่เกิดอารมณ์ขึ้นในทวารทั้งห้าให้ตั้งสติเฝ้าดูที่ประตูสุดท้ายคือใจท่านก็สามารถบรรลุคุณธรรมสูงสุดได้เพราะอุบายนี้ คำแนะนำเพียงนี้ความแจ่มแจ้งก็เกิดแก่ภิกษุผู้เป็นพหูสูตเหมือนการลุกติดของไฟฟ้าที่อยู่ๆพอเปิดสวิตช์ไฟมันก็สว่างพรึบขึ้นทันทีฉะนั้นท่านกล่าวว่า พอละพอละอุบายเท่านี้นับว่าวิเศษมากแล้วพ่อเณรนับว่าเป็นบุญคุณอย่างล้นเหลือ แล้วท่านก็เริ่มปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วยอุบายธรรมนั้น พระศาสดาประทับนั่งที่พระเชตวันซึ่งห่างจากที่นั่นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ทอดพระเนตรเห็นเหตุนั้นด้วยทิพยจักษุทรงดำริว่า ภิกษุรูปนี้จะเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดินควรได้รับการสนับสนุนให้เกิดความเจริญงอกงามยิ่งทีเดียว ทรงดำริเช่นนั้นแล้วจึงแสดงฤทธิ์เปล่งพระรัศมี เนรมิตพระวรกายขึ้นอีกกายหนึ่งประทับนั่งตรงหน้าพระโพธิละตรัสพระคาถาว่า ปัญญาจะเกิดก็เพราะการเจริญกรรมฐานปัญญาจะสิ้นก็เพราะไม่รู้จักการปฏิบัติกรรมฐานบัณฑิตรู้ทางเจริญและเสื่อมอย่างนี้พึงตั้งตนไว้ในทางที่จะทำให้เกิดปัญญาเกิด พระโพธิละฟังพระคาถาจบก็บรรลุพระอรหันต์ทันทีเป็นผู้ทรงอภิสัมภิทาญาณและอภิญญาญาณเป็นกำลังของพระศาสนามากองค์หนึ่ง แต่นิทานเรื่องนี้จุดเด่นของเรื่องคือคำสอนของสมณเณรน้อยผู้เป็นอรหันต์เป็นคำสอนที่สั้นตรงดิ่งสู่จุดหลุดพ้น ฟังแล้วสามารถปฏิบัติตามอย่างได้ผล การปฏิบัติกรรมฐานทุกวันนี้มีหลายแนวทางเหลือเกินจนผู้ที่ได้ศึกษาอย่างไม่ลึกซึ้งพออ่านนั่นนิดทราบนี่หน่อยเกิดเป็นข้อกังวลยิ่งนักว่า แนวปฏิบัติไหนที่มุ่งสู่จุดหลุดพ้นอย่างแท้จริงแนวของสามเณรถือว่าเป็นทางตรงคล้ายทางนิกายเซนของมหายาน คือมุ่งเข้าสู่ใจดูใจเรียนรู้ที่ใจอันเป็นตัวเหตุของกุศลกรรม และอกุศลกรรมทั้งหลายแท้จริงแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงย้ำเรื่องใจไว้มากมายเช่นพระคาถาว่า มโนปุพพังคะมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จได้ด้วยใจ แม้ครั้งที่พระองค์ตรัสแนะพระรูปหนึ่งที่กลัวมหาอุบาสิกาที่รู้วาระจิตจนไม่กล้าไปอยู่ใกล้มหาอุบาสิกาพระองค์ก็ตรัสสอนให้พระรูปนั้นรักษาใจตนเอง จนท่านรูปนั้นบรรลุพระอรหันต์ในที่สุด พระอาจารย์ยุคปัจจุบันที่สอนมุ่งสู่ใจที่พอมองเห็นได้อย่างโดดเด่นก็มีหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุหลวงปู่ดูลย์อตุโลพระอรหันต์ผู้ล่วงลับไปแล้ว มาปฏิบัติกรรมฐานโดยเฝ้าดูใจกันเถิดเราอาจได้บรรลุคุณธรรมชั้นสูงในเร็ววันก็ได้